สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เนียนเนียนหน่อย แนวร่วมนิสิต เจ็ดแกนนำราษฎร ปฏิเสธข้อกล่าวหา ชี้คดีย้อนแย้ง เตือนรัฐบาลระวังผลสะท้อนกลับ ที่สน.พหลโยธิน นายพงศธรตันเจริญ หรือบอย แนวร่วมนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพื่อประชาธิปไตย เข้ารับทราบข้อกล่าวหา ตามหมายเรียก คดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการชุมนุมปราศัยในม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ไปธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่ นายพงศธรกล่าวว่าได้รับหมายเรียกรับทราบข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเป็นผู้ร่วมจัดการชุมนุม โดยไม่ได้แจ้งจัดชุมนุมกับเจ้าหน้าที่กรณีชุมนุมปราศัยม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกาไปธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตนไม่ทราบว่าเหตุใดถึงยัดเยียดข้อหาร้ายแรงให้กับเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง อยากให้สังคมได้รับรู้เป็นหูเป็นตาและเป็นพยานร่วมกันว่าสิ่งที่รัฐทำอยู่จะส่งผลย้อนกลับแทนที่จะทำให้ประชาชนกลัวไม่กล้าพูดถึงสถาบัน แต่เรื่องนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมานานแล้ว ซึ่งสิ่งที่เคลื่อนไหวมามันไม่ได้ไปกระทบหรือทำร้ายใคร ยืนยันจะสู้ต่อไป ด้านนายคุณากรมั่นนทีไร ทนายความกล่าวว่า ผู้ถูกกล่าวหาจะให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและจะให้การเป็นหนังสือภายใน สามสิบ วัน มองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการติชมด้วยความสุจริตไม่น่าเข้าองค์ประกอบข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้านเจ็ดแกนนำราษฎรปฏิเสธข้อหาพรบชุมนุมและพรกฉุกเฉิน ชี้คดีย้อนแย้งเตรียมร่างหนังสือให้การ สิบเก้า มกราคมนี้ ที่สน.สำราญราษฎร์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแกนนำเจ็ดรายได้แก่นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ ดาวดิน นายทัดเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือฟอร์ดแกนนำคณะประชาชนปลดแอกนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือมาย นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรืออัวอดีตประธานสหภาพนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท.นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนายภาณุพงศ์ จาดนอกหรือไม้ระยองแกนนำกลุ่มราษฎรนายสมยศพฤกษาเกษมสุขกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยเดินทางเข้ารับทราบข้อหาคดีอาญา ห้าห้าห้าทับสองห้าหกสาม ในความผิดฐานร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีประชาชนจำนวนหนึ่งเดินทางมารอให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนเวลา สิบนาฬิกา เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนายภาณุพงศ์ จาดนอกหรือไมค์ ระยอง กล่าวว่ามารับทราบข้อกล่าวหาพรบชุมนุมและพรกฉุกเฉินวันนี้มาเจ็ดคนแต่โดนข้อหาทั้งหมดสิบคนคนที่รายงานตัวไปแล้วคือนายอานนท์นำพานางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งและนายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินโดยทั้งสามมีข้อหาเพิ่มเติมคือทำให้เสียทรัพย์คือต้นไม้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สองแสน กว่าบาทน่าจะนับใบไม้กันว่าร่วงกี่ใบเป็นคดีเมื่อวันที่แปดตุลาคมและเกี่ยวเนื่องมาถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมมีข้อหาที่ขัดแย้งกันบอกเราว่าไม่ได้แจ้งจัดการชุมนุมแต่มีอีกหนึ่งข้อหาคือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการชุมนุมโดยเบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจะให้การเป็นหนังสือภายในวันที่สิบเก้ามกราคมนี้ นายภาณุพงศ์กล่าว ด้านนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือฟอร์ดแกนนำคณะประชาชนปลดแอกกล่าวว่าประเด็นที่ย้อนแย้งอย่างหนึ่งในพรกฉุกเฉินจะเขียนเอาไว้ว่าเมื่อประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะบังคับใช้พรบชุมนุมสาธารณะไม่ได้แต่กลายเป็นว่าวันนี้เราโดนควบทั้งสองคดีเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆความจริงเวลาประกาศภาวะฉุกเฉินพรบชุมนุมจะไม่บังคับใช้ได้แต่ครั้งนี้บังคับใช้ได้เท่ากับว่ามีปัญหาบางอย่างว่าทำไมกรรมเดียวกันในภาวะฉุกเฉินถึงเอาพรบชุมนุมมายัดไว้ในข้อหา นายทัตเทพกล่าว ด้านนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ ดาวดินกล่าวว่าวันที่สิบสี่ตุลาคมผมติดคุกไปแล้วผมก็ยังโดนอีกเขาก็หาเหตุมาให้ได้ผมรู้สึกว่าคดีมันเลอะเทอะมากทุกวันนี้อยากให้พี่ๆตำรวจคุยกันหน่อยมันเลอะเทอะจนเกินไปเพราะเหตุวันที่สิบสี่วันที่สิบสามผมโดนจับเข้าไปอยู่ในคุกแล้วแล้วก็มาแจ้งความกันโดยอ้างว่าวันที่แปดไปเชิญชวนคือจะหาทุกวิถีทางนี่เป็นเรื่องที่ทำให้กฎหมายหมดความน่าเชื่อถือ จะบอกว่าคนที่ทำร้ายความยุติธรรมคือเจ้าหน้าที่กันเองโดยการใช้กฎหมายที่ย้อนแย้งกันทางกฎหมายพรบที่ฟอร์ดพูดก่อนหน้านี้และการพยายามที่จะเอาผมเข้ามาในคดีนี้ด้วยจับผมอยู่ในเรือนจำยังเอาเหตุวันที่แปดมาอีกเขาไม่ได้ดูว่าคุณทำอะไรผิดเขาดูว่าคุณเป็นใครแล้วพยายามจะทำอะไรให้เข้าองค์ประกอบความผิดนี่คือปัญหาที่ทำไมสำนวนคดีจึงแปลกๆถึงฮาฮาทำไมถึงเพี้ยนตลกจังเพราะเป็นคดีที่ที่พยายามเอาองค์ประกอบเหล่านี้เข้ากฎหมายซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มีปัญหาจะทำให้กฎหมายขาดความศักดิ์สิทธิ์หมดความชอบธรรม ซึ่งณวันนี้ยิ่งไม่มีความชอบธรรมอยู่แล้ว อยากฝากเรื่องการใช้กฎหมาย ทำให้เนียนๆหน่อย ถ้าอยากจะกลั่นแกล้งกัน อยากจะปิดปากก็ทำให้เนียนๆหน่อย อย่าเอาหลายข้อกล่าวหามาย้อนแย้งกัน จนทำให้ประชาชนรู้เห็นง่ายเกิน ตาสว่างจ้าเกินไป เรื่องนี้ก็ควรระมัดระวังด้วย นายจตุพัฒน์กล่าว เมื่อถามว่าในฐานะแกนนำที่เคลื่อนไหวทางการเมือง มองมาตรการโควิดของภาครัฐขณะนี้อย่างไร นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์ อดีตประธานสหภาพนักเรียน นักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท กล่าวว่าเรียกว่ายังไม่มีมาตรการอะไรออกมารองรับความเดือดร้อนของประชาชน อย่างเช่นการแถลงข่าวก็เลือกที่จะปัดความรับผิดชอบและใช้อำนาจพรกฉุกเฉินแสดงให้เห็นถึงความเป็นรัฐราชการรวมศูนย์ โยนให้เป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนจังหวัด หรือเรื่องประกาศไม่ล็อกดาวน์ เพราะไม่อยากเยียวยาประชาชน มองว่าเป็นมาตรการที่เรียกว่าไม่ใช่มาตรการดีกว่า ยังคงมองข้ามประชาชนเช่นเดิม ทั้งที่ประเทศไทยมีงบประมาณหลายส่วนที่สามารถเจียดมาดูเรื่องโควิดได้ เช่น งบประมาณของกองทัพอยากให้มีวัคซีนในประเทศอย่างเร็วที่สุด เพราะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีวัคซีนกันแล้ว แต่ของไทยยังไม่สามารถนำวัคซีนเข้ามาได้ ด้วยเหตุผลของรัฐบาล เรื่องความละหลวมต่างๆ ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งบริเวณชายแดนหรือบ่อน ยังคงมีเหมือนเดิม ในการมองประชาชน ประชาชนยังคงถูกมองข้ามเหมือนเดิม นางสาวจุฑาทิพย์กล่าว เมื่อถามว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะกระทบต่อการเคลื่อนไหวครั้งนี้หรือไม่ นางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผล หรือไมค์กล่าวว่าการใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ได้กระทบกับการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เราเห็นชัดเจนแล้วว่าพลังของประชาชน เขาไม่ได้มองว่าการใช้กฎหมายแบบนี้ของรัฐบาล ถูกต้องและชอบธรรม จึงไม่มีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องมากังวลกับกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่อยากให้มองว่าการบังคับใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลพยายามดึงสถาบันลงมาเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมองว่าเหมาะสมหรือเปล่า ถูกต้องหรือไม่ ที่รัฐบาลพยายามจะนำสถาบันมาเป็นกันชน รองรับแรงกระแทกจากประชาชนแทนรัฐบาล อยากฝากเตือนรัฐบาล หากอยากจะใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มเติม ก็ขอให้ระมัดระวัง และอยากให้ดูเสียงกระแสสังคมให้มาก ประชาชนหลายคนไม่เห็นด้วยกับกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และหลายคนมองว่ากฎหมายมาตรา หนึ่งร้ ร้อยสิบสอง จำเป็นจะต้องยกเลิกได้แล้ว อยากให้รัฐบาลระมัดระวังด้วย ความจริงที่เรามารายงานตัววันนี้ ก็เป็นคดีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม เป็นเวลานานแล้ว แต่ตำรวจเพิ่งออกหมายมา เราจึงต้องมารับทราบข้อกล่าวหา และมีอีกหลายคดีที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังออกเพิ่ม ซึ่งเราก็กำลังรอดูกันอยู่ ว่าใครจะโดนอะไรเพิ่มบ้าง นางสาวภัสราวลีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ